ให้โลกรับรู้ว่าเราคือใครความ
ธงไตรรงค์ของไทยโบกสะบัดกลางไทม์สแควร์ที่แท้ฝีมือคนไทยของคุณบีปรินทร์ โลจนะโกสินทร์ใช้พลังสื่อในมือเปลี่ยนจอดิจิตอลเกือบ 20,000 จอทั่วประเทศให้กลายเป็นธงไตรรงค์ลั่นไม่ได้ทำเพราะอยากเท่แต่อยากสดุดีวีรกรรมของทหารไทยผู้เสียสละชีพจากเหตุการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา
สดุดี 15 วีรชนทหารกล้า ผู้สละชีพเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยทุกตารางนิ้ว
และส่งเสียงของคนไทยให้โลกได้รับรู้ความจริงจากประเทศไทยผ่านแคมเปญ #TruthFromThailand นี่ไม่ใช่แค่จอธรรมดาแต่มันคือเวทีของโลกที่ใครๆก็อยากขึ้นให้ได้สักครั้งในชีวิตเพราะที่นี่มีคนเดินผ่านมากกว่า 500,000 คนต่อวันมีคนเซลฟี่ทุกๆ 5 วินาทีตลอด 24 ชั่วโมงเรียกได้ว่ายืนหนึ่งในบรรดาพื้นที่โฆษณาที่ทั้งแพงและทรงพลังที่สุดในโลกค่ะ
ที่แสดงออกด้วยธงชาติไทยบนจอ LED ค่าเช่าต่อเดือนนะครับ3 ล้านบาท
แต่สำหรับคุณบีแล้วนี่ไม่ใช่แค่การโฆษณาแต่มันคือหัวใจและจุดยืนของชาติ
ฉันก็คือคนหนึ่งที่ได้เกิดเป็นคนไทย
ด้วยจุดนี้เองทำเอาคนไทยหลายคนอยากรู้จักพ่อหนุ่มแพลนบีคนนี้ให้มากขึ้นค่ะซึ่งเส้นทางชีวิตก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยเพราะเจ้าตัวเริ่มต้นธุรกิจตั้งแต่อายุ 24 ปีจากบิลบอร์ดเล็กๆในห้องน้ำสนามกอล์ฟสถานบันเทิงฟิตเนสก่อนจะแจ้งเกิดด้วยการคว้าดีลติดป้ายโฆษณาบนรถเมล์ NGV ของขสมก.แล้วไต่ระดับขึ้นมาเป็นผู้นำธุรกิจสื่อนอกบ้านของไทยอย่างมั่นคง
ก็จริงๆ ถ้าในส่วนของ Plan B เนี่ยเราเป็นที่รู้กันอยู่แล้ว ผู้ให้บริการสื่อโฆษณานอกบ้านที่เรียกว่า Out of Home Media นะครับ
ล่าสุดคุณบียังโชว์ความมั่นใจในธุรกิจของตัวเองด้วยการทุ่มเงินกว่า 1,020 ล้านบาทซื้อหุ้นบริษัทตัวเองเพิ่มแบบจัดหนักจัดเต็มเพราะเชื่อในอนาคตของแพลนบีว่าจะไม่ได้หยุดแค่ในไทยแต่กำลังลุยต่อในระดับภูมิภาคขณะเดียวกันในประเทศไทยก็เกิดพลังธงชาติแบบเต็มสูบทั้งสะพานพระราม 3 พระราม 5 เปิดไฟ LED ลายธงไตรรงค์ยามค่ำคืนวิวจากมุมสูงก็สะกดใจไม่แพ้กันเปิดพร้อมกันตั้งแต่ทุ่มตรงถึงเที่ยงคืน
ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบก็ไม่เคยถอย
ฝั่งพัทยาก็ไม่น้อยหน้าทั้งเมืองเปิดไฟ LED รูปธงชาติพร้อมห้างสรรพสินค้าและร้านนั่งชิลดังที่ร่วมใจตกแต่งด้วยสีไตรรงค์บางร้านถึงขั้นเปิดเพลงชาติไทยเพื่อส่งกำลังใจให้ทหารแนวหน้า ทำเอานักท่องเที่ยวอินเดียที่อยู่ในร้านยกมือไหว้และโพสต์ซึ้งๆว่าไม่คิดว่าเพลงชาติไทยจะทำให้ฉันตื้นตันใจได้ขนาดนี้ฝั่งไต้หวันก็ไม่น้อยหน้าคนไทยในไทเปรวมตัวกันที่สำนักงานการค้าและเศรษฐกิจไทยโบกธงชาติพร้อมร้องเพลงชาติไทยกึกก้องพร้อมติดแฮชแท็กไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดและแฮชแท็กคนไทยในไต้หวันส่งพลังใจจากแดนไกลกลับบ้านเกิด และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ธงไทยได้ขึ้นบนจอระดับโลกก่อนหน้านี้ตึกเบิร์จคาลิฟาที่ดูไบตึกที่สูงที่สุดในโลกก็เคยประดับธงชาติไทยในวันโอกาสเฉลิมฉลองพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาแล้วเช่นกันทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าธงชาติไทยไม่ได้แค่ผืนผ้าแต่คือหัวใจของไทยทั้งชาติที่พร้อมจะโบกสะบัดอย่างสง่างามไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกค่ะ